เฮ้ย ร้านขายยังนี่ ร้านขายลูกชิ้น เอ้ยอยากกินลูกชิ้น <laughs> ไปกินหยังมาวะบอกหมอนี่วะหอมหอมวะ ไปกินหยังมาวะ เฮ้ย ไปกินหยังมาสูเป็นหยังกินหยังมา มึงไปชวนอ้ายไปนำแหน่ โอ้สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม วันนี้เรามา พาน้องคำคูณนะฮะ เดินเล่นนะฮะท่านผู้ชม ไม่สบายนะฮะ พาเดินออกกำลังกาย นี่เลย ชิวๆเลยนะครับ อือหือ ไม่สบายนะ เอฟ ซี เขาถ่ายท้องเนาะ ไม่กินอาหารเลยฮะ เป็นตั้งแต่เมื่อเช้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไร เป็นตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ โอ้ my god เดินเล่นนะครับ เดินเล่น ชิวๆเลย นี่ เอฟ ซี ไม่สบาย เป็นเห็นไหม เป็นกล้องหน้านะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วย อือหือ นะ ลูก พาน้องเดินออกกำลังกายนะ เอฟ ซี จะได้ แข็งแรงแข็งแรงนะ อืม ของคุณ ยังไงบ้างลูก ครับท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศอ่า ข้างหลังเราก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะ เอฟ ซี โอ้ยช้างชามหัวอยู่ทางนู้นนี่เอง ครับคุณโอ้โหตั้งหน้าตั้งตา เดินอย่างเดียวเลยไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจใครเลยนะฮะ ไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชม พาเดินนะ ผมไม่สบายครับ พาเดินทัวร์แถวนี้ เดินไปแถวแถวลานแสดงนะครับ เอฟ ซี คุณน้อยนี่อย่าไปตัวเดียว ดูหน้าตา ดิน มุมกล้องแคบหน่อยนะ เอฟ ซี นะ เฮ้ยหิวหญ้าแล้วเว้ย หิวหญ้าแล้ว หิวหญ้าแล้วบ่ลูก กินไม่ได้ ไปไปไปต่อดีกว่ารีบกลับบ้านลูก เดินพาเดินหนึ่งรอบสนามนะ เอฟ ซี เดินเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวร่างกายจะอ่อนแออ่อนเพลียได้นะครับ เพราะว่าน้องไม่สบายด้วยนะ เอฟ ซี ตอนนี้มาถึงที่ทำงานของแสนคูณแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ มันบอกหลักไปเล่นข้างในนี่ไหมอ่ะฮะไปเล่นข้างในนี่ไหมครับอือหือไปไปเออเออไปเดินโอ้โห <laughs> ดูขาหลังขาหลังขาสั่นๆนะเนาะขาสั่นๆ <laughs> อันนี้ก็มาถึงลานแสดงพี่แสนคูณแล้วนะครับ นะครับนะครับนะครับ บักน้อย โอ้เราไม่ได้เอากันสั่นมาด้วยแวะยังวะไม่มีอะไรกินไม่มีของกินเลยเดี๋ยวลักของกินบักจอยก่อนนะครับคุณขโมยของกินบักจอยก่อนสักนิดนึงเอาถึงไหมงวงยาวไหมลูกไปขโมยหญ้าบักจอยเลยไปขโมยหญ้าบักจอยเลยของกินอยู่ไสปะของกินอยู่ไสอ่ากินเปลือกข้าวโพดแล้วเฮ้ยมาลูกปะปะไม่เอาเออขยะนี่กินไม่ได้ปะเอ้ยไม่เอามันจะกินขวดน้ำส้มนะ เอฟ ซี ทิ้งไปหาต้นไม้กินการเอาชีวิตรอดไปลูกพอแล้วนึกว่าจะกินหญ้าบักจอยเอ้ยบักลาห้ำหน่อยตอนนี้ก็เดินมาใกล้จะถึงโกดังอ้อยแล้วนะ เอฟ ซี เฮ้ยถึงโกดังอ้อยแล้วเว้ยเฮ้ยร้านขายยังนี่ร้านขายลูกชิ้นเอ้ยอยากกินลูกชิ้น <laughs> มาลูกมาเออเออมาโอ้แวะร้านลูกขายลูกชิ้นด้วยเขาปิดร้านแล้วลูกไม่ได้กินหรอกถึงโกดังอ้อยแล้วถึงโกดังอ้อยแล้วท่านผู้ชมคำคุณจะทำยังไงคำคุณจะทำยังไงครับอ่าเดินเฉยครับเดินเฉยจะไปกินอ้อยหรือเปล่าไปแวะแวะแวะก่อนแวะก่อนหาของกินก่อนจะข้าวแวะก่อน <laughs> แวะก่อนนะครับท่านผู้ชมอืมอืมไม่มีอะไรกินเลยพ่อไม่มีของกินเลยพ่อมีแต่เปลือกอ้อยพ่อมีแต่เปลือกอ้อย อืม หาของกินก่อน ที่บ้านก็มีนะครับอ้อยแต่ไม่กิน ชอบเดินแบบนี้นะหากินเองนะ นี่บักก้าหน่อยเนาะไป ไปต่อไปต่อลูกไปต่อเดี๋ยวพาไปกินหญ้าอ่อนๆริมเอ่อ ฝั่งนู้นนะฮะจะมี หญ้าอ่อนๆข้างข้างทางนะข้างรั้วนะฮะ เอฟ ซี มันก็พอกินได้อยู่ ไม่รู้ว่าคำคูณจะกินหรือเปล่านะฮะ สีดอทำใจนะครับนี่ ยืนนิ่งมากเลย ย่ามได้ซื้อมาให้อาหารใคร เจ้านี่เนาะจูงสร้างเรียนอยู่ นี่อันหน้ามาแล้ว อันหน้ามาแล้ว สีดอทันใจนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเด็กน้อยสักเท่าไหร่นะ เอฟ ซี เป็นปกติของช้างใหญ่นะฮะ ช้างน้อยหลุดเข้าไปหาเรียบร้อยเลย อันตรายฮะอันตราย ไปลูกเออข้างหน้ามีหญ้าอยู่เออ จะพาไปกินหญ้านะครับ โอ้โหดู เส้นทาง เฮ้ยเดินได้ไงเนี่ย มา มาลูกมา ไปได้ไหมนี่ โอ้ยมันจมมันจมพอมันจม มันจมอีพอมันจมค่อยไปไม่ได้อีพอ กินหญ้าไหมกินไหม จับเบิงจับเบิง กินบ่แซ่บบ่แซ่บไป ไปมองไม่ลูกละ หากินไม้นะ ท่านผู้ชมเขาจะกินไม้หรือเปล่าเนี่ย ต้นข่อยต้นข่อย ภาษาภาคกลางเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะต้นข่อยต้นข่อย เข้าป่าแล้ว ตกใจแล้วเนี่ยกินไม้ไหมเนี่ย กินอะไรเนี่ย ตกลงมันกินอะไรสักอย่างเลย แหละ ตายแล้ว มันกินอะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะให้น้องกินยานะครับท่านผู้ชม กินยาเม็ดดำนะครับ เพื่อจะได้ขับ ล้างสารพิษ นะ แต่ว่าวันนี้น้องกินดินเข้าไปแล้วสี่ห้าคำนะฮะ เอฟ ซี ก็เฝ้าดูกับอาการกันต่อไปนะครับ ว่าจะหายเร็วเหมือนพี่แสนคูณหรือเปล่าพี่แสนคูณนี่จะเป็นสามวันนะ สามวันก็หายแล้วพี่แสนคูณ แสนคูณวันแรกกินดินวันที่สอง เริ่มกินอาหาร วันที่สามถ่ายออกเป็นดินนะ เอฟ ซี ถ่ายออกเป็นดินก็วันที่สี่ก็หาย ตามปกตินะครับ แต่ว่าคำคูณนี่ไม่รู้ว่านานขนาดไหนเพราะว่าเพิ่งเป็นนะครับ เพิ่งเป็น โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มา ถึงบ้านแล้ว นั่นคือกองอ้อยของเขา แล้วก็กองหญ้าของเขา <laughs> พอไหมไม่พอนะฮะ มันก็เต้นต้นกล้วยต้นกล้วยนะฮะ เอฟ ซี เฮ้ยมาถึงเงินแล้วเว้ย เฮ้ยยกขาไปขึ้นยกขาไปขึ้น ยกขาไปขึ้น พี่แสนคูณรู้สึกยังไงกับน้องไม่สบาย เฮ้ยใครเขาพูดได้ เขาอยู่ด้วยกันซื่อๆ โอ้โหคิดถึงกันมากห่างกันไม่ได้เลย นี่ ไอ้แสนคูณบอกไปหลินน้ำหลาเลย เฮ้ยจกปากจกปากน้องอีก ไปกินยังมาวะบอกหมอนี่วะหอมหอมวะ ไปกินยังมาวะ เฮ้ย ไปกินยังมาสูเป็นยังกินยังมา คุณไปชวนไอ้ไปนำเน อืม ข้ามเมืองหัวอีกปะนี่ โอ้ มาโอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย นะโอเคนะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว สบายเซ็งเซ็งเป็ด เห็นแต่ดากบักบักแสนคูณ